EP นี้นะครับ พามาดู การรดน้ำนะครับ ของเกษตรเมืองย่าโมนะครับ นี่นะครับ ก็พามาชม ตอนนี้เรายังไม่ได้วางระบบนะครับ การรดน้ำนะครับ เรายังใช้กำลังฉีดนี่ตัดแต่งแล้วครับ ทำไมต้องตัดแต่งครับ
ตัดใบมันใหญ่มันดก
นะครับ ก็เราจะเร่งลำต้นนะครับ เราจะเร่งลำต้น
เร่งดอกแล้ว
ครับ
เห็นไหม
แล้วก็จะเร่ง
ออกดอกแล้วนะ
นะครับ นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเลี้ยงลำต้นนะครับ เพราะว่าใบเยอะนะครับ ถ้าใบใหญ่เราก็ตัดออกเลยนะครับ
หนาโพด
นี่นะครับ ไว้แต่ใบเล็กๆ ให้เขาเดินใหม่ ครับก็เป็นเทคนิคของแต่ละพื้นที่นะครับ ก็ตัดแต่งไปนะครับ เพื่อที่จะเร่งให้เขาเจริญเติบโตลำต้น แล้วก็เร่งการผลัดดอกนะครับ นี่ก็เป็นด้านข้างนะครับ ความสุขของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ ความสุขของแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนมีมากนะครับ บางคนมีน้อยนะครับ เพราะนั้นก็พอใจในสิ่งที่เรามีนะครับ ก็จะมีความสุขครับ อย่างตรงนี้เราก็ไม่ได้ปลูกนะครับ ปลูกจนมากจนเกินไป เพราะเราแค่ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็คือปลูกฝรั่งแล้วก็ปลูกสับหว่างร่อง ก็คือให้มีมะเขือเข้ามานะครับ เพื่อให้เกิดมีผลผลิตนะครับ ออกสู่ท้องตลาดนะครับ หลังจากที่เราเหลือกินแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเกษตรทุกคนทุกท่านนะครับ สวนย่าสาย เกษตรเมืองย่าโม สวัสดีครับ